เพื่อนนะครับบางคนก็สงสัยนะครับว่างานคลังชนคลังคืออะไรนะงานคลังชนคลังนะครับที่เขาเรียกกันนะครับภาษาที่เขาคนจ้างงานเขาเรียกกัน งานคลังชนคลังก็คือวิธีการหางานคลังชนคลังหาได้ยังไงมัน สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาว รถร่วมทุกๆคนด้วยนะครับ นี่ก็อยู่กับผมนะครับช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่นะครับถนนหมายเลขสามสามหนึ่งนะครับบริเวณแยกนาน้อยนะครับกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ ก็กำลังจะไปนะครับ ที่นิคมสามศูนย์สี่นะครับจังหวัดปราจีนบุรีครับคุณผู้ชม ก็พาเพื่อนๆนะครับมา ส่งงานที่นิคมสามศูนย์สี่นะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นงานชิ้นหนึ่งนะครับงานชิ้นเล็กๆนะครับ ก็เลยจะถือโอกาสนะครับมา อธิบายนะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเกี่ยวกับ รายละเอียดนะครับงานคลังชนคลังนะครับคุณผู้ชมว่า งานชนคลังนั้นคลังชนคลังนั้นหมายถึงอะไรนะครับงานเป็นลักษณะแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับชมกันคร่าวๆนะครับ ก็ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็ฝาก คุณผู้ชมนะครับไปกด Subscribe ช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับช่องนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับบางคนก็สงสัยนะครับว่างานคลังชนคลังคืออะไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่านะครับตาม ความรู้ที่พอจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับก็ตามประสบการณ์แล้วกันนะครับ ก็งานคลังชนคลังนะครับที่เขาเรียกกันนะครับภาษาที่เขาคนจ้างงานเขาเรียกกัน งานคลังชนคลังก็คือครับงานที่รับจุดหนึ่งครับขึ้นงานจุดเดียว แล้วไปลงอีกจุดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน อะไรก็ช่างนะครับก็รับจุดเดียวลงจุดเดียวนี่ก็คืองานคลังชนคลังนะครับคุณผู้ชม ก็ ไม่ว่าจะเป็นงานขนส่ง part รถยนต์ขนส่งอะไรรถขนส่งอาหารนะครับขนส่งพัสดุออนไลน์ตามบ้านนะครับ ขนส่ง ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการขนส่งนะครับก็จะเป็นการคลังชนคลังเขาจะเรียกขึ้นหนึ่งจุดลงหนึ่งจุดนะครับเขาจะเรียกคลังชนคลังนะครับ นี่นะครับคือคือความหมายของคลังชนคลัง สำหรับงานที่ผมวิ่งอยู่ก็เป็นงานคลังชนคลังเหมือนกันก็คืองานโรงงานส่งโรงงานนะครับรับจุดหนึ่งส่งโรงงานหนึ่งนะครับระยะทางใกล้ไกลส่งที่ไหนก็แล้วแต่หน้างานเขาจะสั่งเรานะครับคนจ้างเขาจะสั่งเรานะครับ และนะครับ วิธีการหางานคลังชนคลังหาได้ยังไง มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ก็ผมเคยทำคลิปมาแล้วหลายๆคลิป แต่คลิปนี้ผมจะเอาสั้นๆนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะหาจากกลุ่ม Facebook นะครับ บางท่านก็เข้าไปสมัครที่ซับโดยตรงเลยนะครับ บางท่านก็หาจากกลุ่ม Facebook อย่างที่เรามาก็คือกลุ่ม Facebook เขาจะประกาศรับนะครับ ก็บางท่านก็จะไปสมัครอย่างนี้นะครับ ก็แล้วก็มีนะครับอีกวิธีหนึ่งก็คือเข้าไปสมัครที่บริษัทซับเลยครับ หรือหจกนะครับ ที่เขาทำธุรกิจ เกี่ยวกับ โลจิสติกนะครับ หารถเข้าไปทำ support นะครับ งานจะดีหรือไม่ดีไม่มีใครรู้นะครับ ตอนนี้เราต้องไปเจอหน้างานเอาอย่างเดียวนะครับ ก็เหมือนเสี่ยงดวงนะครับ เพื่อนงานดีไม่ดีก็พูดไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ งานชงคลังคลังชนคลังแล้วก็วิธีหางานนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ บางท่านวิธีหางานหนึ่งก็อีกหนึ่งวิธีก็คือมีพรรคพวกนะครับ ที่วิ่งรถร่วมอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปที่เป็นสนิทแล้วก็คุยกับเขาดูว่าเขารับรถไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็งานทุกวันนี้นะครับ ราคา ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆคนไหนที่จะออกคิดว่าจะลาออกจากงานประจำเงินเดือนสามสี่หมื่นสองสามหมื่นมาวิ่งงานนะครับ เป็นงานอิสระ คิดก็ให้ไปทบทวนดีๆก่อนนะครับ ช่วงนี้ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มาทำคลิปสั้นๆนะครับ ฝาก นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวรถร่วมทุกท่านนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชมคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พวกเราจะได้ทำคลิปมาฝากคุณผู้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้จะเดินทางไปส่งงานก่อนนะครับ วันนี้ที่นิคมสามศูนย์สี่ครับ ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ